สวัสดีในมงคลสูตร คำว่ามงคลสูตรนะคือสูตร เมื่อสวดแล้วมันจะเกิดมงคล เพราะฉะนั้นในการทำบุญบ้าน เขาก็จะ ให้พระไปสวดมนต์ก็ต้องสวดมงคลสูตร เพื่อความเป็นสิริมงคล และมงคลสูตรนี้เกิดขึ้นมาจาก พวกมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย พากันโสเลกัน คือต่างคนต่างโสเลกัน ว่า อะไรมันถึงจะเป็นมงคล ต่างคนก็ต่างมีความเห็นแตกต่างกันไม่ลงรอย มนุษย์ทั้งหลายก็ไม่ลงรอยจนกระทั่งถึงเทวดาทั้งหลายก็ไม่ลงรอยอีก เป็นระยะเวลา12 ปี ที่ได้มีความเห็นไม่ลงรอยกันอยู่อย่างนี้ พระพุทธเจ้าอุบัติบังเกิดขึ้นมาแล้วพระองค์จึงได้ทรงแสดง มงคลสูตรนี้เพื่อ ที่จะให้ มนุษย์ทั้งหลายได้รู้ว่า ความเป็นมงคลแก่มนุษย์นั้นมันคืออะไรจริงๆในที่สุดพระองค์ก็ได้ทรง แสดงมงคลสูตรเรียกว่ามงคล37ประการ เริ่มต้น ที่พระองค์ได้ทรงแสดงว่าอะไรคือมงคลนั้น พระองค์ได้เอาคำที่ว่าอะเสวนาจะพาลนัง การที่ไม่เสพคบหาซึ่งคนพาลนั้นน่ะเป็นมงคลอันสูงสุด ก็แสดงว่าการไม่เสพคนพาลเนี่ยเป็นเรื่อง ที่มีความสำคัญมากในชีวิตมนุษย์ คนเรานั้นถ้าหากว่าได้ไปคบคนที่ไม่ซื่อ คนที่ปากหวานก้นเปรี้ยว ปากพูดไปอย่างหนึ่ง แล้วก็ใจเนี่ยเป็นไปอีกอย่างหนึ่งอย่างนี้ เราก็คบไม่ได้ พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าหาคนดีไม่ได้ก็ไปคนเดียวดีกว่า ถ้าไปหาคนดีไม่ได้ก็ให้เดินคนเดียว พระองค์ตรัสว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการคบคนพาลเนี่ยมันจะทำงานอะไรอะไรก็ติดขัดไปหมด มันจะทำงานอะไรก็ มีแต่ล้มเหลว ในที่สุดมันก็เกิดอันตราย เพราะว่าคนที่ไม่ซื่อนั้นมันสามารถที่จะทำลายเราได้ทุกขณะทุกเวลา ไม่ทำลายทางตรงก็ทำลายทางอ้อม เพราะฉะนั้น ท่านถึงเรียกว่าเป็นคนพาล คนพาลนี่พูดกันตามเป็นจริงแล้วก็คือคนไม่รู้จักคุณคนนั่นเอง แม้เราจะอุปการะ เขามากเพียงใดให้เขาได้ดิบได้ดีแล้วคนพาลนั้นมันก็แว้งกัดเจ้าของมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงแนะว่า เสวนาจะพาลานางปันธิตานันจะเสวนา ก็ให้คบบัณฑิตเสีย เมื่อคบบัณฑิตนั่นก็คือคนที่มีจิตใจที่ซื่อตรง ซื่อตรงต่อกัน เมื่อซื่อตรงต่อกันแล้วครอบครัวก็เจริญสังคมก็เจริญ และก็ไม่ว่าที่ไหน ที่ใดก็เจริญเพราะว่าต่างคนต่างเห็นใจกันต่างคนต่างช่วยกัน ในเมื่อมีสุขก็สุขด้วยกันมีทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกัน อย่างนี้ เรียกว่าการคบบัณฑิตบัณฑิตคือคนที่รู้จักคุณคน อย่าไปพูดอะไรมากเลยพระราธะ เรียกว่าหลวงตาบวชเมื่อแก่และแกก็ยากจน ก็มาขอพระบวชก็ไม่มีใครบวชให้ เพราะว่าแก่แล้ว ในที่สุดพระสารีบุตรไปหาพระสารีบุตรพระสารีบุตรบวชให้เพราะอะไรเพราะว่า พราหมณ์นี้ ราธะพราหมณ์นี้ได้ตักบาตรเราหนึ่งทัพพีข้าวหนึ่งทัพพีนั่นแหละเป็นบุญคุณมหาศาลเขาคิดได้ พระอัสสชิที่ท่าน เป็น องค์ที่ห้าของปัญจวัคคีย์นั่นน่ะ ท่านสอนพระสารีบุตร จนกระทั่งพระสารีบุตรนั้นได้สำเร็จพระโสดาบันในอันดับแรก แล้วพระสารีบุตรนี่จะจำ เอาจริงๆเรียกว่า พระอัสสชิเนี่ยเป็นอาจารย์ที่แท้จริง เมื่อพระได้ยินว่าพระอัสสชิอยู่ทิศเหนือท่านจะหันศีรษะไปทางทิศเหนือ พระอัสสชิอยู่ได้ยินข่าวว่าอยู่ทางทิศใดท่านจะหันศีรษะไปในทางทิศนั้น เป็นยังไง พระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาและเป็นพระอรหันต์ท่านมองเห็นคุณงามความดีแม้ว่าจะสอนเพียงเล็กน้อยให้ท่านได้สำเร็จท่านก็ยังจดจำ เพราะฉะนั้น คนที่เป็นคนพาลเนี่ย สอนให้มากๆแม้จะอธิบายอะไรให้มากๆในที่สุดได้ผล บางประการแล้วก็ลืมเสียลืมบุญคุณอันนั้นไม่สามารถที่จะ รักษาบุญคุณอันนั้นไว้ได้เพราะฉะนั้นคนพาลท่านจึงไม่ให้คบ เรื่องของคนพาลเรื่องของบัณฑิตเนี่ย ท่านทั้งหลายจงพากันคิดเอาดูว่า ใครเป็นอย่างไร แล้วเราสามารถที่จะคบหาบัณฑิตบัณฑิตจะพาไปหาผล ให้เรานี้ได้สำเร็จมรรคผลเพราะท่านบัณฑิตทั้งหลาย เพราะฉะนั้น อันว่ามงคลสูตรนั้นจึงเป็นสูตรที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนี่พูดกันเพียง2ข้อเท่านั้น ยังมีอีกถึง35ข้อที่ท่านแสดงไว้ในมงคลสูตรสวัสดี
สาธุ